เมืองกระสัง หรืออำเภอกระสังเป็นเมืองเล็กๆเป็นอำเภออำเภอหนึ่งของ จังหวัดบุรีรัมย์เนาะ อยู่ทาง ทิศตะวันออกของ อำเภอเมือง บุรีรัมย์เนาะเพื่อน
เกือบแล้วอะ
เมืองกระสังก็ เป็นเมืองเล็กๆเนาะ ตรงนี้เป็นแยกไฟแดงเพื่อน เป็นแยกไฟแดง อยู่รอบๆที่ว่าการอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์เนาะ มีต้นไม้เยอะมากเลยเพื่อนบรรยากาศต้นไม้ร่มรื่นมาก บริเวณทางเท้ารอบๆรอบๆทางก็จะมีต้นไม้เรียงรายกันไปหมดเลย เป็นสีเขียวนะเพื่อน สร้างความร่มรื่น ให้กับคนที่เดินไปเดินมา อยู่ริมทางนะเพื่อน เป็นเมืองที่ เป็นสีเขียวเพื่อนมีต้นไม้เยอะมาก เป็นเมืองเล็กๆที่น่าอยู่เนาะอีกเมืองหนึ่ง ของทางภาคอีสาน เป็นเขตของจังหวัดบุรีรัมย์นะเพื่อน ที่เราอยากนำมาให้เพื่อนได้ชมเนาะ บรรยากาศตรงแยกไฟแดงเนาะเพื่อนตรงนี้ แยกไฟแดงตรงนี้ก็สามารถผ่านไปได้หลายจุดเนาะของตัวเมืองบุรีรัมย์เรา ตัวเมืองกระสังเนาะ เรายืนอยู่ฝั่งทางทิศใต้เพื่อนของ แยกไฟแดงเนาะ ที่มองเห็นอยู่ตรงข้างหน้าตรงนี้ก็เป็นที่ว่าการอำเภอกระสังเนาะ อยู่ข้างหลังเราตรงนี้ก็เป็น สถานีตำรวจเนาะ ตรงที่จอดรถมอเตอร์ไซค์ตรงนี้เพื่อน เป็นสวนสาธารณะเนาะ เป็นสวนนะเพื่อน ตรงไปข้างหน้าจะไปถึง ตรงไปทางทิศเหนือก็จะไปถึง ตลาดเนาะตลาดสดเทศบาลตำบล ผักเอ้ยตำบล กระสังเนาะ แล้วก็ ตรงไปเรื่อยๆก็ไปทางทิศเหนือก็จะถึงสถานีรถไฟเนาะ ที่ว่าการอำเภอเพื่อนโอ้รอบๆข้างมีต้นไม้เยอะมากเลย ต้นไม้เยอะมาก เราไปแล้วหลายอำเภอเพื่อน ของอีสานเราเนี่ยเพิ่งเห็น อำเภอเล็กๆอำเภอหนึ่งของจังหวัดบุรีรัมย์เพื่อน ที่มีต้นไม้รอบๆทางเยอะมากแบบนี้เนาะ ส่วนมากก็จะมีต้นไม้หลายๆอำเภอส่วนมากก็จะมีต้นไม้ห่างๆกัน แต่อำเภอนี้ก็มีต้นไม้ อยู่ติดๆกันเยอะมากเลย แทบจะเดินไป จะไม่ได้โดนแดดเพื่อนจะไม่ร้อนเลยเนาะ อากาศดีเนาะบรรยากาศมีต้นไม้เยอะแบบนี้ ฝั่งนู้นเป็นสวนเดินเพื่อน สวนสุขฤทัยฝั่งนู้น ฝั่งทิศตะวันออกของ แยกไฟแดงเนาะ ฝั่งทิศใต้จะเป็นตลาดสดเนาะ แล้วก็เป็นสถานีรถไฟเพื่อน ไม่ใช่ฝั่งทิศใต้ฝั่งทิศเหนือเพื่อน จะเป็นตลาดสดแล้วก็สถานีรถไฟเนาะ ฝั่งทิศใต้ฝั่งนี้ของไฟแดงก็จะ ฝั่งตะวันตกก็จะเป็นอำเภอเนาะที่ว่าการอำเภอ แล้วก็เป็นสวน เลยไปทางทิศใต้นิดนึงก็จะถึงสถานีตำรวจเนาะ อันนี้เลี้ยวขวาไปก็ จะมีทางโค้งหน้าโรงเรียน เลี้ยวขวาไปก็มีทางโค้งตรงหน้าโรงเรียนไปทางทิศเหนือโค้งไปทางทิศเหนือก็จะไปทางข้ามทางรถไฟได้เหมือนกันเนาะ ไปทางทิศเหนือก็จะไปทางอำเภอสตึกได้นะเพื่อน ถ้าไปทางทิศตะวันตกเนาะ ก็จะไปทางบุรีรัมย์เพื่อนไปทางเมืองบุรีรัมย์ เมืองกระสังก็เป็นเมืองเล็กๆที่มีความเจริญเหมือนกันเพื่อน มีตึกมีอาคารมี ธนาคารเนาะ มีร้านสะดวกซื้อเยอะเหมือนกันเพื่อน แต่ไม่ค่อยใหญ่ก็มีร้านสะดวกซื้อเล็กๆเนาะ มาตั้งอยู่ หลายร้านเลย มีตลาดสดแล้วก็ตลาดถนนคนเดินเนาะ ถือว่ามีความสะดวก พอสมควรเพื่อน แล้วก็มีต้นไม้ร่มรื่นมากน่าอยู่มาก น่ามาเดิน ช่วงกลางวันเพื่อนอากาศไม่ร้อนเนาะ สังเกตได้เพื่อนเห็นต้นไม้เยอะมาก เราชอบต้นไม้เพื่อนที่ มีความเป็น ร่มเงาเนาะเวลาเดิน ริมทางเนาะ อันนี้เราก็เดิน ชมบรรยากาศนิดหนึ่งเนาะจอดรถไว้ก็เดินเนาะเพื่อน เพราะเราเห็นต้นไม้ ช่วงกลางวันจะไม่ร้อนเราก็เลยเดินนิดหนึ่ง ตอนนี้บ่ายสามโมงแล้ว ตอนนี้เนาะนักเรียนเลิกเรียนแล้ว บ่ายสามโมงนักเรียนเลิกเรียนแล้ว รถมอเตอร์ไซค์ของผู้ปกครองมารับนักเรียนเยอะมากเลย ตรงหน้าโรงเรียนเนาะ เลยไปนิดหนึ่งจะมีทางโค้งเลี้ยวซ้ายไปไปทางทิศเหนือ ก็จะไปทาง ข้ามทางรถไฟเนาะ ไปทางทิศเหนือ อันนี้ก็ อยู่ตรงหน้าที่ว่าการอำเภอเนาะตรงนี้ โอ้ยต้นไม้เยอะจริงๆเนาะเพื่อน บรรยากาศ ในเมืองกระสังอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์เนาะตอนนี้ อำเภอกระสังก็อยู่ติดกับ อำเภอเมืองสุรินทร์เราเนาะเพื่อนข้ามลำชีมา ข้ามน้ำชีมาก็จะถึงอำเภอกระสังเพื่อนข้าม มาทางตะวันตกเนาะไปทางทิศตะวันออกข้ามน้ำชีไปก็จะไปถึง เมืองสุรินทร์เราเนาะ ติดกันเนาะเป็นเขตติดต่อกัน มีน้ำชีกั้นตรงกลางเพื่อน ก็เป็นเมืองเมืองหนึ่ง ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างเนาะ เมืองเล็กๆเนาะ อยากให้เพื่อนได้มาสัมผัสเนาะบรรยากาศร่มรื่นเนาะ ของภาคอีสานตอนล่างของเรา วันนี้ช่องวิถีคนสุรินทร์ก็นำบรรยากาศ มาฝากเพื่อน เอฟ ซี เนาะ เราหวังว่าเพื่อนๆจะชอบ แล้วก็ถูกใจในคลิปของเรา ถ้าชอบคลิปนี้ก็เพื่อนอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์เนาะกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราได้ทำคลิปดีๆแบบนี้เนาะนำบรรยากาศ แถวภาคอีสานของเรามาให้เพื่อนได้ชมกันอีกเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวกลับก่อนเด้อเพื่อน เหมือนฝนจะตกแล้วตอนนี้เนาะ อีสานเราช่วงหน้าฝน